ใครมันจะไปอยู่ได้ในป่าถ้าไม่ใช่ผีเนาะ
อืม ดีไม่ดีเป็นไข้ป่าตายห่าไปอีก
นี่บ่ได้แล้วไข่ปลากินบ่สู้เด้
ที่นี่คือบ้านเรา เขาเชื่อในสิ่งที่เราทำ
ศรัทธาที่รังสรรค์ กับความจริงน่าชัง
ทำไมไม่บอกคนอื่นไปว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่
มันไม่สำคัญหรอก บอกไปก็เท่านั้น
แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเธอ
การได้อยู่ที่นี่ไง
ศรัทธา หรือว่าเหตุผล